ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูแบบ random เช่นเคยนะ การดู random คือเปิดมาเจอคลิปนี้ดูได้เลยไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ การดูดวงของเราเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะตรงเป๊ะเลยก็ได้ หรือมีความคลาดเคลื่อนได้บ้างเช่นกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่านำเอาคำทำนายใดๆในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญมากๆในชีวิตโดยเด็ดขาดนะ ให้รับชมรับฟังไว้เป็นแนวทาง หรือรับชมรับฟังไว้เป็นกำลังใจเท่านั้นพอนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้น ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณตามเวลาประเทศไทยผมอยู่ประเทศไทยนะครับ ติดต่อมาในเวลาทำการจะตอบให้ค่อนข้างเร็วเลยนะ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการทักใครไปก่อน ผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับท่านต้องเป็นฝ่ายติดต่อหาผมเองตามช่องทางที่ให้ไว้ช่องทางเดียวไม่มีช่องทางอื่นนะครับ ส่วนท่านที่เพิ่งมาใหม่เพิ่งเคยรับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกก็อยากเรียนเชิญให้มากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับโอเคครับหัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้เออน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับซึ่งผมได้ทำการสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วตามขั้นตอนของไพ่ยิปซีนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะโอเคมาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับวันนี้คุณได้ไพ่ สามไม้เท้า Three of Wands The Chariot เด็กดาบเด็กถือดาบ Page of Swords Justice อืม อัศวินถ้วยเออ Knight of Cups อัศวินถ้วยก็มาใครหนอใครกันเอ๊ หกดาบ Six of Swords คนไกลแน่ๆ หกถ้วย Six of Cups คนกันเองคนกันเองที่อยู่ไกลเออ The Empress โอ้โหไม่ธรรมดาครับผมแล้วก็ Strength Temperance อืม สองดาบ Two of Swords และ สามถ้วย Three of Cups โอ้โหสวยงามนะครับพลังงานวันนี้ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้มาขยายความอ่านกันตามหน้าไพ่เลยนะครับเริ่มจากใบแรกแถวแรกช่วงเวลานี้ผมมองว่าคุณที่ได้ดูคลิปนี้นะเวลานี้ชีวิตคุณค่อนข้างผ่อนคลาย ผ่อนคลายไม่ได้แปลว่าสุขสบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะหมายความว่าเป็นชีวิตที่ไปได้เรื่อยๆมีเรื่องเครียดบ้างมีเรื่องสบายใจบ้างสลับกันไปทุกสุขปะปนตามธรรมดาของคนเรานะครับนะมีทุกสุขปะปนกันไปเพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยได้มีความทุกข์มากมายช่วงนี้เพราะคุณโฟกัสไปที่การพัฒนาตัวเองโฟกัสไปที่เป้าหมายในอนาคตนะเรียกว่าคุณมีเป้าหมายชัดเจนว่าคุณอยากทำอะไรในอนาคตอยากเป็นอะไรอยากทำงานอะไรอยากมีบ้านมีรถอยากมีทรัพย์สินแบบไหนหรืออยากสร้างครอบครัวแบบไหนกับใครอะไรแบบนี้ คุณมีแผนมี plan ชีวิตค่อนข้างชัดเจนและคุณกำลังมุ่งมั่นกับแผนการนั้นของคุณทำให้คุณไม่ค่อยมีเวลาไปใส่ใจเรื่องจุกจิกหรือดราม่าใดๆกับใครทั้งสิ้นนะครับคุณค่อนข้างมีชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองมากณช่วงเวลานี้ คุณเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้เป็นคนเก่งมีความใจเด็ดใจแกร่งใจนักเลงเรียกว่าใจนักเลงไม่ใช่ไปตีต่อยใครนะใจนักเลงหมายความว่าเป็นคนจริงอ่าเอาจริงเอาจังแบบนี้นะครับคำไหนคำนั้นดูแลตัวเองได้ดูแลคนอื่นได้ด้วยในบางกรณีบางท่านอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวหรือเป็นคนที่ดูแลญาติพี่น้องดูแลพ่อแม่หรือว่ามีอาจจะมีอุปการะใครไว้ในบางท่านอาจจะมีบุตรบุญธรรมแบบนี้หรืออุปการะสัตว์จำนวนมากไว้เช่นหมาแมวแบบนี้เป็นไปได้นะครับแล้วแล้วก็ ในด้านความสัมพันธ์นั้นในบางท่านที่มีคู่แล้วถ้ามาดูคลิปนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะดำเนินไปตามปกติแต่กรณีคนโสดช่วงเวลานี้ผมมองว่าคนโสดจะค่อนข้าง ใช้ชีวิตแบบค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงนะคุณมีกำแพงป้องกันตัวเองใช้ได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีไม่ได้ผิดแปลกอะไรคนเราย่อมมีกำแพงเอาไว้ป้องกันตัวเองจากคนแปลกหน้าแบบนี้ได้นะครับคุณถือว่าคุณมีความสุขด้วยตัวเองแล้วแบบนี้คุณแทบจะไม่ต้องการใครณเวลานี้นะครับและทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมาหาได้มาคุณก็ทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาตามเหตุตามผลอันสมควรได้สิ่งที่ควรได้แบบนี้คุณพอใจในชีวิตค่อนข้างมากแล้วณเวลานี้แต่จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้ตามพลังงานหน้าไพ่ดูแล้วมีมาแน่ๆอย่างน้อยหนึ่งคนใครบางคนจะเข้ามาในชีวิตคุณเขาหรือเธอจะเป็นใครได้บ้างจากพลังงานหน้าไพ่บ่งบอกว่า มีโอกาสเป็นคนไกล คนไกลนะครับไพ่หกดาบเป็นการข้ามน้ำข้ามทะเลคนไกลโดดเด่นมากอาจจะไกลแบบต่างประเทศหรืออาจจะต่างจังหวัดต่างบ้านต่างเมืองก็ได้ที่แน่ๆคือไม่ได้มาหากันง่ายๆแบบนี้แล้วไม่ใช่คนไกลธรรมดามีโอกาสเป็นคนไกลที่เป็นคนคุ้นเคยคนกันเองที่หายหน้าหายตาไปเคยรู้จักกันแล้วแล้วมีเหตุต้องห่างกันไปไม่ว่าด้วยเหตุใดๆก็แล้วแต่นะครับเป็นเพื่อนเก่าของคุณได้คนรู้จักในแวดวงสังคมของคุณได้แบบนี้ย้ำว่าเคยรู้จักกันแล้วแล้วห่างหายกันไปถ้าเป็นคนหน้าใหม่ๆไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยทักมาจีบอะไรแบบนี้ระวังโดนหลอกนะอย่าไปคุยกับใครทั่วไปนะครับขออนุญาตแนะนำนะเออไม่ใช่ใครทักมาก็ไปอัธยาศัยดีหมดผมเข้าใจว่าคุณเป็นคนอัธยาศัยดีแต่บางทีถ้าคนแปลกหน้าคนไม่รู้จักทักมาเราก็ต้องสงวนท่าทีบ้างประมาณนี้ระวังโดนหลอกถ้าไม่รู้จักกันมาก่อนแต่พลังงานใบนี้คือคนรู้จักกันมาก่อนจะติดต่อมาหรือมาหาเลยด้วยซ้ำถ้าเขารู้ที่อยู่คุณนะครับมีโอกาสที่เขาจะเดินทางไกลมาหาคุณได้เลยในบางท่านนะถ้ามาหาไม่ได้ก็จะทักข้อความหรือติดต่อมาโทรมาอะไรแบบนี้คุณอาจจะแปลกใจเลยว่าเฮ้ยมาได้ไงกลับมาได้ยังไงมีธุระอะไรหรือเปล่าแบบนี้คุณอาจจะตกใจหรือเซอร์ไพรส์เลยถ้าเขาทักมาหรือเขามาหาถึงหน้าบ้านแบบนี้นะครับเออไม่ต้องแปลกใจไปช่วงเวลาจัดสรรดวงชะตาจัดสรรณเวลานี้เขารู้สึกดีกับคุณมากมันเป็นจังหวะที่จู่ๆเขาอาจจะมีความพร้อมในชีวิตมากขึ้นแล้วก็อยากมีใครสักคนแล้วก็นึกถึงคุณขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนการนึกถึงกันในเรื่องแบบนี้ในทำนองนี้นะครับเป็นคล้ายๆจะว่าพรหมลิขิตก็ใช่ บุญสัมพันธ์ก็ใช่ความเป็นกัลยาณมิตรก็ใช่แต่ที่มากกว่านั้นคือเขามองคุณเป็นคนพิเศษในสายตาเขาเขาอาจจะมีคนแวดล้อมมากมายแต่ช่วงเวลานี้เขาดูจะไม่สนใจใครนอกจากคุณเลยนะครับเป็นไปได้ที่เขามีคนห้อมล้อมมากมายแต่ในใจเขาคิดถึงคุณอยากมาหาคุณใจจะขาดแล้วตอนเนี้ยเป็นไปได้เลยเออแม้จะไม่ได้เป็นอะไรกันแต่เขาคิดถึงคุณมากอยากมาเจอคุณมากและมีโอกาสจะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้นะครับคำว่าเร็วๆนี้ก็ให้ตีประมาณไปว่านับจากวันนี้ที่ดูคลิปนี้เป็นต้นไปอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม เดือนโดยประมาณมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมาก คำทำนายสามารถคลาดเคลื่อนทางเวลาได้ไม่ต้องไปล็อกเวลาเป๊ะๆนะครับ คนคนนี้ถ้าอยากจะดูลักษณะว่าเป็นคนยังไงก็ขอให้นะสังเกตที่คนรู้จักนะครับคนรู้จักและที่ห่างหายไปมีความอยู่ไกลกันแบบนี้แล้วก็ถ้าจะดูราศีดูธาตุกำเนิดดินน้ำลมไฟให้สังเกตไปที่คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็คนธาตุดินมังกรพฤษภกันจะโดดเด่นมากนะครับแต่ทั้งนี้ก็สามารถเป็นคนราศีอื่นธาตุอื่นได้เช่นกันไม่ต้องไปล็อกสเปคนะครับอันนี้ดูไว้เป็นแนวทางพอนะ เมื่อเขากลับมาถ้าเขาเข้ามาในชีวิตคุณเมื่อไหร่ความสัมพันธ์จะพัฒนาได้อย่างรวดเร็วคนคนนี้เป็นคนที่เอาใจเก่งแล้วก็ดูแลคนแวดล้อมได้เก่งเขาจะเอาใจคุณมากดูแลคุณได้เป็นอย่างดีเลยแม้จะไม่เคยเป็นอะไรกันมาก่อนแต่ด้วยสายสัมพันธ์ของการที่รู้จักกันแล้วจะทำให้สนิทสนมกันได้อย่างรวดเร็วเลยนะ ถ้าคุณยังไม่ได้มีใครตอนนี้คุณยังอิสระโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีพันธะและมั่นใจได้ว่าเขายังไม่มีใครมีโอกาสคบหากันสูงมากการศึกษาดูใจปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช้คำว่าแฟนนะ ยังเป็นการศึกษาดูใจกันแบบเพื่อนสนิทแบบนี้เป็นไปได้คุณอาจจะลังเลใจว่าเออเขาก็ดีนะดีกับเราทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าจะคบหาเป็นแฟนเลยไหมหรือจะโสดไปก่อนแบบนี้คุณจะเกิดการลังเลขึ้นแต่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องลังเลนะครับหากเขาเข้ามาในชีวิตมีการศึกษาดูใจกันถ้าถูกใจคบได้เลยคนนี้มีอนาคตที่น่ายินดีร่วมกันอยู่นะครับว่ากันตามหน้าไพ่คุณกับเขาจะมีความยินดีร่วมกันปรากฏขึ้นในอนาคตแน่นอนไม่ต้องไปกังวลว่าระหว่างทางจะมีอุปสรรคใดๆหรือไม่เพราะคนเราย่อมมีทั้งสุขทั้งทุกข์ปะปนกันไปเป็นเรื่องธรรมดาหากความสุขมากกว่าความสบายใจมากกว่าข้อดีมีมากกว่าข้อเสียรับเข้าไว้พิจารณาสักคนนะครับประมาณนี้ลองดูนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ส่งท้ายกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆหรือมีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ อัศวินไม้เท้า Knight of Wands โอเคใบนี้ออกมาการันตียืนยัน confirm ว่าคำทำนายของเราวันนี้มาถูกทางและมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากคนคนนี้เขาอยากมาหาคุณจะแย่แล้วอยากมาหาคุณใจจะขาดเขากำลังเตรียมความพร้อมทุกอย่างเพื่อกลับมาหาคุณหากเขาติดภารกิจติดงานใดๆอยู่เขาจะรีบเคลียร์งานเคลียร์ธุระให้ตัวเองว่างโดยเร็วที่สุดเพื่อกลับมาหาคุณหรืออย่างน้อยจะมีการติดต่อมาแน่ๆประมาณนี้เขาค่อนข้างมีความใจร้อนอยู่พอสมควรอยากมาเจอคุณจะแย่แล้วนะครับอยากเจอคุณใจแทบขาดแล้วประมาณนี้ก็โอเคนะครับขออวยพรให้มีความสุขความเจริญมีโชคดีทุกท่านแล้วก็ขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ